เฮ้ยดูอ่ะคันแป๊บเดียวอีเพชรแล้ว
แค่ทองมันต้องคิดแบบโชคดีว่าโชคร้ายว่าอยู่กับเกมจัด โชคดีไอ้ทองเอ้ย
ไม่ต้องมือเลยเลยทำเอง
สภาพ มันต้องฉีดน้ำหอม
ขอเลย
หนังมิ่นกับสัตว์ โคลนนังไปเอ็นโคลนต้ม
ได้กินเลยเหรอ ว่ามันมีแต่โคนตื้อ
เคยมันไปที่เขาเลี้ยงวัววะ
เออได้ดูคิดดู
ต้องอยู่ได้
มันมีกลิ่นที่หัวจะมีกลิ่นยา
อืม
ไปทำไรทำไร อืมไปทำไรทำไร
เราไปเดินข้างวัววัวที่แบบ
เออ
เรือวัวพุดยำน้ำแล้วนะแต่วัวเขาน้ำไม่ น้ำเขา มันล็อกอีก รำคาญเถอะ ไปนอน ไปกินต่อ
เกลียดจริง
เรียนต่อ ขันขันข้างนี้เหรอ
สำคัญมาก
เดี๋ยวขันข้างนู้นนี่ขันข้างนี้
หยุดเลยไม่ต้องไป
ยูฮี ไม่ได้ออกนอกบ้านแล้วยูฮี